ช่วงนี้มันดินเหนียวครับ ดินไม่เละครับขึ้นสบาย เรียบร้อยครับ หมดแรงเลย เอาถอยลงมาคืนครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีแฟนเพจชาว YouTube ตามอดั้มซิ่ง มาชมรถ ทางโซน สีขอนะครับ ตำบลคาละแมอำเภอสีขอนะครับผม วันนี้วิ่งด้วยกัน4คันนะครับมีแต่คันหล่อๆเลยครับ นี่เป็น ลอกสระเก่านะครับ โอ้อย่างลึกเลยครับผม ดูครับ โอ้ นี่ครับลอกสระเก่า สระนี้ไม่รู้กี่ปีนะครับ อยู่กับฮิตาชิครับ120ครับผม ทีมงานโชคทวีทรัพย์ครับ เสียเปาครับ โอ้ลมแรง ก็มาชมปากบ่อนะครับ สระใหญ่มากครับนี่สระเป็นตัว L ครับผม ดูครับทางขึ้นบ่อ แบบลันเลยครับแบบนี้ สุดจัดแท้ครับ หนุ่มบ้านทุ่ง อ๋อแล้วด้านตูดครับโอ้สายลั่น โอ้ แจ๋ว มีแต่คันสวยๆครับ ตอนนี้240ครับเฮ้ย195ครับ คันขาว195เลก้า นี่เลยครับเขียว195 240ไปแล้วครับคันสีน้ำเงิน นี่เป็นฮีโน่ โอ้หล่อ ถอยไปปุ๊บชนพอดีเลยครับ นี่ก็จะใกล้เที่ยงแล้วครับผม เพิ่งออกได้ประมาณ 4-5 ปีครับนี่คันนี้ กลับแล้วหน่อยนะลูกพี่ โอ้ สระเก่าครับนี่ น่าจะขุดลงไปอีกครับ เนี่ยถอยมาอย่างเดียวครับ ลงข้างล่างไม่มีที่เลี้ยวครับ ไปทีมงานโชคทวีทรัพย์ มีสุสุ น่าจะเป็น195เดก้าครับ อีกคันหนึ่ง รุ่นเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ เป็น210หรือเปล่าครับ ไฟสวยครับ ไฟได้หน้านี่ ออบ ลั่นลั่น โอ้ทางชันมากเลยครับนี่ โอ้ดันอย่างเดียวครับ ดูแล้วน่าจะอยู่หลายวันนะครับนี่ มึงมันรั่ว มึงมันรันครับโอ้ พวกหน้ามัดทีมงาน เครื่องยังเงียบดีครับในคันนี้โอ้เดี๋ยว วิ่ง4 คันนะครับ แมคโครก็ทำงานรอครับ วิ่งระยะทางก็ ไกลเหมือนกัน วิ่งมา20 กิโลครับ ช่วงถอยนี่ต้องชำนาญครับ ถ้าไม่มีด้านล่าง กันไว้นี่ ไหลไปถึงนู่นครับผม โอ้โห นี่ครับ ตัวนี้เป็น240 GO84 นี่ถ้าวิ่งดินอย่างนี้ครับต้องถอดกระชังหน้าออกครับ ถ้านั้น กระชังหน้านี่เสียหมดครับ วิ่งหน้าดินครับ เราเอาไปใส่ไว้โชว์ไว้ใส่เดินทางอย่างเดียวครับ ถ้าใส่ มาทำงานแบบนี้นี่ งานเข้าแน่นอนครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มารีวิวครับทีมงาน โชคทวีทรัพย์นะครับผม นี่อยู่ ตำบลคาละแมะครับอำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์ อยู่บ้านพิกัดอยู่บ้าน หนองจอกครับ คันเขียวมาแล้วคันหลอนี่มีแต่คันหลอครับ4 คันเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ เอายาวลูกพี่ ไกลเที่ยงแล้วนี่เที่ยงแล้ว โอ้คันนี้สายเป็ดโหด มีแต่อูรัดดาเลยครับนี่ อูรัดดาประหยัดยนต์ เอาคันต่อไปถอยมาครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปชมที่จุดเทนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งไปกับคันขาว เป็นรถของช่างเปาเองครับ อันนี้ครับแทน เจ้าของรถเขา เอารถ ออกไปข้างนอกนะครับผม เห็นไหม GO 84ตัวนี้2240คันน้ำเงิน GO 84ฮีโน่ตัวนี้รุ่นเท่าไหร่เนาะครับนี่210 210ว่า240ครับไม่แน่ใจครับ นี่ครับคันขาวมาแล้ว อีซู เดก้า195เอาพี่ ตรงนี้มันดินเหนียวครับ ดินไม่เละครับขึ้นสบาย เรียบร้อยครับ หมดแรงเลย เอาถอยลงมาคืนครับ โอ้โห หวาดเสียวเหมือนกันครับนี่ ต้องพุ่งอย่างเดียวครับพุ่งอย่างเดียวลั่นอย่างเดียวเลย โอ้ดินน่วมเลยครับนี่ ดินน่วมเลยครับ นี่เดก้า195นี่ครับเดี๋ยวเราจะไป ชมยุทธเทนะครับคันนี้นะครับหนุ่มบ้านทุ่ง ไว้รับชมคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ